เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมมาอยู่ที่โครงการ VIVE เอกมัยรามอินทรา โครงการบ้านเดี่ยวระดับราคา สี่สิบถึงแปดสิบ ล้านบาทจาก Land and House ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับผมเคยพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูรายละเอียดโครงการนี้กันมาแล้วนะครับผม แต่วันนี้สำหรับรายการ Living Idea ครับผมจะพามาเจาะลึกแนวคิดในการออกแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นของโครงการนี้นะครับว่ากว่าที่เราจะเห็นเป็นบ้านสีขาวสะอาดตาสวยๆแบบนี้เนี่ยนะครับจะมี detail การออกแบบอะไรที่ต้องคำนึงถึงเพื่อให้เหมาะกับทั้งสภาพแวดล้อมและสภาพอากาศบ้านเราบ้างครับ อย่างแรกครับคือการวางแนวที่ดินของบ้านส่วนใหญ่ในโครงการนี้นะครับที่เขาออกแบบให้หันหน้าออกไปทางทิศเหนือและก็ทิศใต้เป็นหลักครับซึ่งเป็นทิศที่รับลมได้ดีนะครับแล้วก็ไม่กระทบกับแสงแดดในตอนบ่ายแบบตรงๆด้วยทำให้การออกแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นที่มักจะมีกระจกผืนใหญ่ๆหรือผนังผืนใหญ่ๆเนี่ยสามารถทำได้โดยที่บ้านเนี่ยไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ มาดูที่ตัวบ้านกันบ้างนะครับผมสำหรับบ้านโครงการนี้เขาจะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะครับแต่แบบที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูเนี่ยเป็นบ้านไซส์กลางที่ชื่อว่า วี สอง นะครับอย่างแรกที่อยากพูดถึงเลยก็คือเรื่องของการใช้สีครับที่เราเห็นการใช้สีขาวแบบนี้เนี่ยนะครับในเชิงสัญลักษณ์เนี่ยสีขาวเนี่ยจะสื่อถึงความเรียบง่ายและก็สงบนิ่ง ซึ่งเข้ากับสไตล์มินิมอลได้ดีนะแต่ว่าในเชิงการใช้งานคุณผู้ชมสีขาวเนี่ยเป็นสีที่อมความร้อนได้น้อยนะครับผมสะท้อนแสงแดดได้ดี ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับสีที่เข้มกว่านี้เนี่ยนะครับผมเขาจะอมความร้อนมาก ดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้บ้านที่ผนังสีเข้มเนี่ยผนังเขามักจะร้อนกว่าบ้านที่สีสว่างๆนั่นเองนะครับ ถัดมาคือสัดส่วนของความทึบโปร่งของตัวบ้านนะครับซึ่งผมมองว่ามีความสำคัญต่อความสวยงามภายนอกมากๆนะครับอย่างความทึบเนี่ยก็คือผนังทึบๆแบบนี้คุณผู้ชม ความโปร่งก็คือพวกแนวกระจกต่างๆ แล้วก็ระแนงที่เราเห็นแบบนี้นะครับก็คือเป็นความกึ่งทึบกึ่งโปร่ง ซึ่งคุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่า element ทั้ง สาม อย่างนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีรูปร่างของตัวเองที่ชัดเจนนะครับแล้วเขาก็เอามาวางซ้อนกันบ้าง มาวางเยื้องกันบ้าง เพื่อให้เกิดมิติที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับและที่เราเห็นจากภายนอกเนี่ยนะครับจะเชื่อมโยงไปถึงพื้นที่ใช้สอยภายในด้วยครับ อย่างผนังทึบที่เราเห็นนี้เนี่ยนะครับประโยชน์ก็คือการบังสายตาจากเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวของคนที่อยู่อาศัยในบ้านครับเพราะว่าด้านหลังของผนังผืนนี้เนี่ยคือห้องนอนที่ชั้น สอง แล้วก็ระเบียงพักผ่อนส่วนตัวที่ชั้น สาม นะครับส่วนวัสดุที่ใช้เนี่ยนะครับจะเป็นอิฐมวลเบาครับซึ่งเนื้ออิฐมวลเบานะครับอาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่าอิฐแดงนะแต่ว่าจะมีโพรงอากาศกระจายอยู่ด้านในช่วยกันความร้อนได้ดีกว่าครับส่วนพื้นที่กระจกนะครับเขาออกแบบมาเนี่ยให้เป็นผืนกระจกแบบเต็มเต็มบานเลยครับสิ่งที่สำคัญอย่างแรกเลยก็คือการคำนึงถึงวัสดุของบานกรอบที่เอามาใช้นะครับต้องมีมาตรฐานในเรื่องการกันน้ำกันเสียง ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาเลือกใช้วัสดุของทอสเทมที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืองานดีไซน์ครับที่จะต้องเป็นงานดีไซน์ที่บางพิเศษนะครับเพื่อให้แผงกระจกตรงนี้ดูเบาแล้วก็โปร่งมากขึ้น ซึ่งจะสอดคล้องกับฟังก์ชันการใช้สอยภายในบ้านที่เหมาะกับการเปิดรับแสงธรรมชาติอย่างห้องนั่งเล่นรับแขกที่ต้องการความโปร่งโล่งนั่นเองครับสุดท้ายนะครับอยากให้ทุกคนสังเกตที่หลังคาครับ บ้านสไตล์โมเดิร์นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะนิยมทำเป็นหลังคาแบนๆแบบ flat slab นะครับแต่ว่าบ้านเราเนี่ยเป็นประเทศที่ฝนตกบ่อยแดดจัดโครงการนี้เนี่ยเขาเลยใช้หลังคาที่มี slope ครับเพื่อที่จะได้ระบายน้ำฝนได้ดีนะครับแล้วก็สามารถติดฉนวนกันความร้อนใต้หลังคาได้ปกติด้วยครับแต่ว่าที่เห็นว่ารูปร่างหลังคาภายนอกเนี่ยเหมือน flat slab เลยก็เพราะว่าเขาใช้เทคนิคการก่อผนังปูนขึ้นมาปิดด้านหน้ากับด้านข้างของบ้านเอาไว้นะครับให้ลักษณะเนี่ยเหมือนปูนของหลังคา flat slab เลยครับก็จะทำให้ได้บ้านที่ยังคงความโมเดิร์นและก็ยังเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราด้วยครับ ดูภายนอกบ้านกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูฟังก์ชันการใช้งานภายในบ้านกันบ้างนะครับผมบ้านของโครงการนี้คุณผู้ชมเขามีความน่าสนใจในเรื่องของคอนเซปต์ในการออกแบบการใช้งานภายในด้วยคำว่า combine space ครับหรือว่าการเชื่อมโยงพื้นที่ใช้สอยต่างๆเข้าด้วยกันนะครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยผมเดินออกมาจากห้องครัวคุณผู้ชมซึ่งเป็นห้องที่อยู่ทางโซนฝั่งด้านหลังบ้านนะครับพอเดินออกมาเนี่ยจะเชื่อมโยงกับ pantry ครัวตรงนี้ซึ่งเป็นลักษณะเหมือนครัวฝรั่งเอาไว้เตรียมของเตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆได้เชื่อมโยงมายังพื้นที่รับประทานอาหารขนาดใหญ่ตรงกลางบ้านตรงนี้แล้วก็ติดๆกันตรงนี้ครับจะเป็นพื้นที่นั่งเล่นดูทีวีรับแขกต่างๆนะครับการที่เชื่อมโยงพื้นที่ต่างๆเหล่านี้คุณผู้ชมมันทำให้คนในบ้านเราเนี่ยสามารถมาใช้พื้นที่ร่วมกันแบบหลายๆคนได้กลุ่มหนึ่งอาจจะนั่งทำงานนั่งรับประทานอาหารอยู่โซนนี้อีกกลุ่มหนึ่งอาจจะนั่งเล่นดูทีวีกันอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งบ้านหลังนี้ครับเขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับพื้นที่นั่งเล่นรับแขกบริเวณนี้นะเพราะว่าเขาออกแบบมาเนี่ยเป็นฝ้าเพดานสูงไปจนถึงชั้นสองเลยนะครับแล้วก็ให้กระจกเป็นบานใหญ่ทางฝั่งด้านหน้าบ้านตรงนี้ทำให้บรรยากาศของพื้นที่บริเวณนี้ดูโปร่งโล่งขึ้นไปอีกนะครับส่วนในฝั่งหนึ่งของบ้านด้านนี้คุณผู้ชมตรงนี้เนี่ย จะเป็นฝั่งของโถงลิฟต์บันไดห้องเก็บรองเท้าห้องน้ำใต้บันไดและก็ส่วนของ maid ที่อยู่ทางด้านข้างบ้านนะครับโดยพื้นที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมตรงนี้คือ foyer ที่อยู่ตรงกลางบ้านเลยเปิดประตูด้านหน้าเข้ามาเราจะเจอพื้นที่ตรงนี้ก่อนซึ่ง foyer ตรงนี้ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่ให้เป็นทางเดินผ่านไปมานะแต่จะสังเกตว่าความกว้างเขาค่อนข้างที่จะให้พื้นที่มาเยอะพอสมควรสามารถที่จะวางโต๊ะวางเก้าอี้มาเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นั่งเล่นเล็กๆภายในบ้านได้นะครับที่เขาทำแบบนี้เนื่องจากว่าจะสื่อให้เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นอีกหนึ่งพื้นที่เชื่อมโยงการใช้งานของทั้งสองฝั่งได้รวมถึงเชื่อมโยงมุมมองกันและกันได้ด้วยทำให้บรรยากาศภายในบ้านที่ชั้นหนึ่งเนี่ยดูกว้างขึ้นครับ ขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับผมจะมีห้องนอนอยู่ทั้งหมดสามห้องด้วยกันแล้วก็ทั้งสามห้องนี้จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวทั้งหมดเลยครับด้วยขนาดของห้องนอนทั้งสามห้องเนี่ยสามารถที่จะรองรับ generation ที่เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่ได้สบายๆเลยนะครับผมแล้วก็ทั้งสามห้องนี้เนี่ยจะถูกเชื่อมโยงด้วยพื้นที่ตรงกลางตรงนี้ที่เป็น Family Area ตำแหน่งเนี่ยจะอยู่ center ของชั้นสองเลยนะครับแล้วก็ยังสามารถเดินออกไปยังระเบียงที่อยู่ฝั่งด้านหน้าบ้านตรงนี้ได้ด้วยคุณผู้ชมซึ่งระเบียงตรงนี้เขาทำหน้าที่เป็นเหมือนขอดกลางบ้านที่ถูกยกขึ้นมาที่ชั้นสองสามารถเอาโต๊ะมาวางเป็นพื้นที่นั่งเล่นภายนอกได้ต้นไม้ต้นใหญ่ๆเนี่ยมาปลูกบริเวณนี้ก็ได้เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ดูร่มรื่นขึ้นนะครับและอีกอย่างนึงคือพื้นที่ตรงนี้ยังเชื่อมโยงไปยัง ห้องนอนที่อยู่ทางฝั่งด้านหน้าบ้านตรงนี้ด้วยคุณผู้ชมทำให้การใช้งานต่างๆอ่ะมันมีความยืดหยุ่นขึ้น คุณผู้ชมลองนึกภาพดูว่าถ้าผมไม่ได้จัดห้องนี้เป็นห้องนอนแบบนี้นะ แต่ว่าผมจัดเป็นห้อง Family Area เป็น Home Theater หรือว่าเป็น game room เอาโต๊ะพูลมาวางให้คนในบ้านขึ้นมาเล่นกันได้เนี่ยพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็นส่วนที่ทุกคนเนี่ยขึ้นมาใช้ชีวิตร่วมกันได้อีกจุดหนึ่งของบ้านเลยครับ ขึ้นมาที่พื้นที่ชั้นสามนะครับผมผมขอยกให้ชั้นสามทั้งชั้นเนี่ยเป็นเพนท์เฮาส์ของบ้านหลังนี้เลย เพราะว่าทั้งหมดนี้ครับเป็น Master Bedroom หรือว่าห้องนอนของเจ้าของบ้านทั้งชั้นเลยนะครับ อย่างที่ผมอยู่ตรงนี้จะเป็นบริเวณของเตียงนอนนะ แล้วตรงปลายเตียงตรงนี้ครับจะเป็นตำแหน่งของห้องน้ำแล้วก็ห้องแต่งตัวนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมเข้ามาดูขนาดก่อน ขนาดเนี่ยใหญ่มากนะ คือสามารถทำเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากให้ดูจริงๆเนี่ยคือเทคนิคในการเปิดช่องแสงของห้องน้ำที่นี่ คือจะสังเกตว่าผนังทุกด้านเลยนะครับ จะเป็นผนังทึบหมดเลย ไม่มีช่องเปิดเลยนะครับ แต่ว่าเขาจะไปเน้นช่องเปิดที่รับแสงธรรมชาติจากด้านบนมาแทนนะครับ เพื่อที่จะให้ภายในห้องนี้ได้รับความเป็นส่วนตัวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าในเวลากลางวันเนี่ยก็ยังได้แสงธรรมชาติที่ส่องมาจากด้านบนอยู่ครับ แต่ที่ชั้นนี้ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ถ้าเราเดินมาอีกด้านหนึ่งเนี่ย ตรงนี้จะมีห้องพักผ่อนส่วนตัวอยู่ด้วยคุณผู้ชม พื้นที่ตรงนี้เราสามารถวางโซฟารูปตัว L ตัวใหญ่ๆได้เลยนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่อีกห้องหนึ่งด้วยนะครับ แล้วนอกจากนี้ครับ ถ้าผมเดินมาด้านนี้ยังเชื่อมโยงไปกับระเบียงที่อยู่ภายนอกที่ชั้นสามตรงนี้ด้วยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ทางโครงการเขาจะทำบ่อจากุซี่มาให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนด้านนี้นะครับก็สามารถจัดเป็นพื้นที่บาร์บีคิวเป็นมุมปาร์ตี้เล็กๆที่ชั้นสามได้ คุณผู้ชมจะสังเกตว่าพื้นที่ของส่วนพักผ่อนตรงนี้จะมีพื้นที่ที่ใหญ่พอสมควร ซึ่งอาจจะใหญ่เกินไปด้วยสำหรับเจ้าของบ้านคนหรือสองคนมาใช้งานนะครับ หรือว่าถ้าจะเปิดให้ลูกๆขึ้นมาใช้งานหรือเพื่อนๆขึ้นมาใช้งานได้เนี่ยบริเวณนี้ก็อาจจะสูญเสียความเป็นส่วนตัวสำหรับห้อง Master Bedroom ไป แต่ว่าห้อง Master Bedroom ที่นี่เนี่ยเขามีการจัดโซนนิ่งที่น่าสนใจครับ ผมจะพามาดูตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางเดินที่เดินเชื่อมขึ้นมาจากบันไดที่ขึ้นมายังชั้นสามตรงนี้กับโถงลิฟต์นะครับ ซึ่งพอขึ้นมาเนี่ยพื้นที่แรกที่เราเปิดประตูเข้ามาเจอเนี่ยจะยังไม่ใช่ห้องนอน แต่ว่าจะเป็นส่วนของพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนก่อน โดยตำแหน่งของห้องนอนเนี่ยจะอยู่ด้านหลังของผมตรงนี้ ที่โครงการเนี่ยเขาจะมีการทำประตูอีกชุดหนึ่งครับ เพื่อที่จะกั้นพื้นที่สองส่วนเนี่ยให้แยกออกจากกันชัดเจนนะครับ เวลาที่เรามีลูกๆหรือเพื่อนๆเนี่ยขึ้นมาใช้ส่วนนั่งเล่นพักผ่อนหรือว่าบ่อจากุซี่เนี่ยจะได้ไม่ต้องผ่านห้องนอน อีกในนึงครับ ถ้าผมเปิดประตูบานนี้ทิ้งไว้นะครับ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะเชื่อมโยงกันหมดเลย ให้กลายเป็นเพนท์เฮาส์ของเจ้าของบ้านได้ทั้งชั้นเลยครับ และนี่ก็คือการออกแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นผสมกับความมินิมอลในแบบของ VIVE เอกมัยรามอินทรานะครับ ก็หวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับจะได้ไอเดียแล้วก็แรงบันดาลใจในการออกแบบบ้านสไตล์นี้เอาไปปรับใช้กันได้ครับ และถ้าใครสนใจบ้านของโครงการนี้นะครับสามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ครับ แต่ว่าต้องโทรนัดหมายล่วงหน้าก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรติดต่อไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ สุดท้ายครับก็ขอให้ทุกคนสนุกไปกับการตกแต่งบ้านไปด้วยกันนะครับ